เทวดาประจำตัวคุณนะคะกำลังสื่อสารหรือบอกอะไรคุณผ่านคลิปนี้เนาะ วันนี้เป็นแรนดอมให้นะคะ หายไปหลายวันเลยนะคะ พอดีเพิ่ง follow up รุ่นที่ 18 เสร็จนะ ห้องหนึ่งห้องหนึ่ง วันนี้จะใช้ไพ่ไทยให้นะคะ ไพ่ไทยจ๋าเลย <laughs> มาดูนะคะ ช่วงนี้พลังงานของคุณเป็นยังไงนะคะ ใครที่ขอเข้ามาpickacardที่เกี่ยวข้องกับอดีตชาตินะคะ เดี๋ยวจัดทำให้สุดสัปดาห์เนาะ ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะ เป็นพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ให้กับค่าครูค่าไพ่ของเราด้วยเนาะ มาดูค่ะ ตอนนี้ ไกด์ไลน์อะไรกำลังเกิดขึ้นกับคุณกับเทวดาประจำตัวของคุณคะ ท่านอยากบอกอะไรคะนะ อุ้ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับคุณจริงๆนะคะเนี่ย สำหรับคนที่แบบมาเจอคลิปนี้อธิษฐานถึงหรือว่าบุญสัมพันธ์กันนะ ได้เจอคลิปนี้เป็นไพ่พระขึ้นมาเลย นะคะ เทวดาของคุณกำลังสื่อสารกับคุณผ่านคลิปนี้จริงๆ มาดูว่าเรื่องอะไร นะคะ เหมือนบางคนก็มีการขอพรอธิษฐานจิตหรือว่าคุณเข้าสู่นะคะ ความรู้ที่สูงส่งขึ้นอย่างเงี้ยก็ได้ กำลังได้รับการไกด์ไลน์นำทางนะคะ หกคทา บางคนโฟกัสที่เป้าหมายของตัวเอง ความสำเร็จนะคะ เหมือนคุณได้รับพลังแห่งการสนับสนุนนะคะ จากเบื้องบนด้วย ไปสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จของคุณ สิ่งที่คุณทำนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง มาถูกทางแล้วนะคะYou on the right path นะคะ บางคนอาจจะมีความสามารถพิเศษ บางคนอาจจะเป็นแบบเขาเรียกว่า งานที่คุณทำเนี่ยไม่มีใครทำแทนได้นะคะ หรือเป็นช่วงเวลาที่หลายคนที่มาเจอคลิปนี้คุณเป็นการ เป็นช่วงที่คุณได้เรียนรู้ไปต่อยอดกับบางอย่าง ได้ลงคอร์ส ได้ไปศึกษาต่อบางอย่าง เพื่อพัฒนาตัวเองหรือว่าศักยภาพในเรื่องของผลลัพธ์ ของการทำงานอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ หรือว่าผลลัพธ์ของ สิ่งที่คุณทำนะคะ ดังนั้นการต่อยอดหรือการลงทุนในเรื่องของ การเรียนหรือบางอย่างของคุณในช่วงนี้มันโดดเด่นชัดเจนมากๆเลยนะคะ เนาะถ้าคุณจะคาดหวังว่าความสำเร็จที่ฉันกำลัง โฟกัสอยู่มันจะเป็นยังไงนะคะไพ่บอกขึ้นมาเลยนะคะว่าคุณจะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงนะคะ เหมือนคุณกำลังแบบ มันใกล้แล้วอะนะคะ สิ่งที่คุณทำมันใกล้จะบรรลุแล้วนะคะ ทำไมไพ่ดีจัง เทวดาประจำตัวของคุณนะคะ ส่วนใหญ่จะหนุนนำคุณในเรื่องของ สติ ในเรื่องของการวางแผน แล้วก็ความรุ่งเรืองนะคะ ส่งเสริมสนับสนุนคุณในเรื่องของความรุ่งเรือง สังเกตว่าคุณจะเป็นคนที่มี มีสติเป็นคนที่มีความสามารถในการแก้ไขปัญหาเก่ง นะคะแก้ไขปัญหาเก่ง วางแผนดี แล้วเป็นคนที่ เสียสละให้กับผู้อื่นอย่างเงี้ยความดีของคุณจะตอบแทนคุณในวันหนึ่งนะคะควีนถือเหรียญเป็นไพ่ที่ดีมากในเรื่องของการแก้ไขปัญหาหรือการวางแผนวางระบบ นะคะคุณกำลังจะแบบ เหมือนเคลียร์บางสิ่งบางอย่างอยู่วางระบบกับรากฐานของตัวเองในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินอย่างเงี้ยเป็นช่วง timing ที่ดีมากๆนะคะ อัศวินเหรียญนะคะ ท่านอยากจะบอกคุณนะคะว่า ความซื่อสัตย์ ความสม่ำเสมอของคุณนี่คือเพชรของคุณนี่คือแบบ inner นี่คือปัจจัยที่สำคัญของคุณที่จะทำให้ชีวิตของคุณไปสู่จุดที่สูงสุดได้ความสม่ำเสมอของทุกๆเรื่องที่คุณทำนะคะที่มันเป็นพลังงานบวก นะคะแล้วก็ ส่วนใหญ่แบรนด์ของคุณนะคะแบรนด์ personal ของคุณจะเป็นแบบความน่าเชื่อถือ ความซื่อสัตย์ นะคะความซื่อสัตย์คนมองมาที่คุณนะจะรู้ว่าคุณนะน่าเชื่อถือแล้วก็ซื่อสัตย์ไว้ใจได้วางใจได้อย่างเงี้ย นะคะ อ่ะดูสิคะว่ามีอะไร ที่คุณควรรู้บ้างนะคะ เทวดาประจำตัว อ่ะหลายคนนะคะบางคนเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะรู้สึกว่าย้อนแย้งกับบางอย่าง มีบางเรื่องนะคะอุปสรรคบ้างแหละเล็กๆน้อยๆติดๆขัดๆคุณอาจจะเผชิญอยู่กับปัญหากับผู้คนสถานการณ์นะคะหรือว่าคนที่แบบ ไม่ให้ความร่วมมือเราอย่างเงี้ยแต่มันเป็นเรื่องเล็กๆนะคะ keyword ของไพ่ใบนี้คือคุณกำลังเผชิญกับความขัดแย้งบางเรื่องแต่เพื่อการเติบโตไปข้างหน้าอย่างเงี้ยมันดีมากเลยนะมันดีมาก หลายคนเผชิญอยู่กับ สิ่งที่จะต้องเปลี่ยนแปลงนะคะคุณอาจจะมีแบบ สถานการณ์ที่เข้ามามันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าการตั้งรับเนี้ยมันการตั้งรับการเปลี่ยนแปลงการตั้งรับ ที่เผชิญกับการเปลี่ยนแปลงอ่ะ มันเป็นเรื่องที่ต้องแบบแก้ไขเปลี่ยนแปลงนะคะมีเรื่องจุกจิกบ้างอะไรบ้าง นะคะแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณ นะคะมันเป็นการเติบโตทั้งนั้นสิ่งใดก็ตามนะคะที่ มันไม่ได้สร้างมาจากรากฐานที่มั่นคงนะคะสักวันหนึ่งมันก็จะล้มคลือลงมา แสดงว่าคุณกำลังเปลี่ยนแปลงระบบครั้งใหญ่ในชีวิตอยู่ ชีวิตคุณเจอการเปลี่ยนแปลงนะคะและก็สำคัญด้วย คุณอาจจะมีการกดดัน บางอย่างคุณรู้สึกกดดันกับการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้น นะคะคุณมีความกดดัน เกิดขึ้นกับการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน นะคะ แล้วหลายคนปัญหาของคุณคือคุณอาจจะต้อง นอกจากกดดันไม่พอแล้วอ่ะคุณยังต้องตัดสินใจ บางอย่างที่มันกระทันหันนะคะ มันยากที่ตัดสินใจ เทวดาประจำตัวของคุณบอกคุณต้องทำสมาธิ นะคะ ทำสมาธิ ให้มั่นคงนะคะ เพราะการเปลี่ยนแปลงนี้มันจะเป็นฐานราก มันจะเหมือนการซ่อมแซมการบูรณาการต่างๆนานานะคะ การตัดสินใจอะไรต่างๆของคุณ มันจะอยู่ในพื้นฐานของความมั่นคงในอนาคตของคุณ ดังนั้นสิ่งใดที่เกิดขึ้นกับคุณตอนนี้ก็ตามนะคะ ความไม่มั่นคงของสถานการณ์จังหวะหรือสิ่งที่เข้ามาแบบปรับฉับพลันคนสถานการณ์แน่นอนคุณกดดัน นะคะ คุณอาจจะต้องเรียนรู้ กับปัญหาเพื่อการเติบโต คุณอาจจะต้องเรียนรู้ที่จะก้าวข้ามผ่านอดีตที่เจ็บปวด แล้วก็ฮิ้วตัวเอง แล้วคุณอาจจะมีการตัดสินใจบางอย่างนะคะ ในเรื่องของที่อยู่ที่อาศัยด้วยนะคะหลายท่าน แต่มันก็ยากแหละ แต่เรื่องยากๆมันก็ต้องเกิดใช่ไหม ถ้าเรามาเรียนรู้บทเรียนง่ายๆ เราก็ไม่มากัน <laughs> ทำไมหัวเราะ มันเป็นเบสิกเนาะ เอามาดูก่อนนะคะ คุณจะก้าวข้ามผ่านเรื่องจุกจิกนี้ เรื่องวุ่นวาย หรือว่าความกดดันนี้ตอนไหน บูโน่มานอนใกล้ๆ ว้าว King of Wands นะคะ ไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้นนะคะ คุณเป็นคนที่สามารถที่จะแก้ไขปัญหากับทุกเรื่องได้อยู่แล้ว นะคะ ดังนั้นคุณเกิดมาเนี่ย นอกจากจะมีแบบ พรสวรรค์ในการแก้ไขปัญหาได้ดีแล้ว คุณยังมีพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง พลังแห่งความสร้างสรรค์ สามารถที่จะเปลี่ยนโลกทั้งใบให้เป็นดังความจริงของคุณได้ ความคิดของคุณได้ ดังนั้นใช้ศักยภาพที่คุณมีนะคะ ใช้พรสวรรค์ ให้ถูกจุด ให้ถูกที่นะคะ คุณทำได้อยู่แล้วภายใต้อิทธิพลนี้นะคะ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณเลย แล้วก็ ก่อนที่จะไปเป็นสิ่งนั้นมันเป็นอัศวินเนาะ คือต้องใช้พลังพอสมควร คุณต้องใช้พลังนะคะ ความสำเร็จอยู่ที่คุณ The World ขึ้นมา พลังงานที่คุณกำลังแบบจ่ายออกไป มันเป็นสิ่งที่คุณกำลังจะได้รับกลับมาจากจักรวาล คือความสำเร็จ นะคะ ความสำเร็จ ความสมบูรณ์แบบ ถามว่า timing เนี้ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณการเปลี่ยนแปลงเนี้ย มันจะนำพามาซึ่งแบบการเริ่มต้นที่ดีนะคะ แล้วคุณจะเห็นความชัดเจนของความมั่นคงในชีวิตของคุณได้ นะคะ คุณอาจจะทำโปรเจกต์ทำอะไร โครงการอะไรใหญ่ๆที่ใหญ่ๆก็ตาม เห็นไหมความสุขมันเข้ามาทดแทน ความสุขความสมหวังนะคะ ความสุขความสมหวัง ไม่ว่าคุณทำอะไรก็ตามนะคะ อิทธิพลเนี้ยคุณประสบความสำเร็จแล้วคุณแฮปปี้กับสิ่งที่ทำ แล้วผลลัพธ์มันออกมาดีมากๆนะคะ สำเร็จค่ะ The Chariot นะคะ หลายคนนี้สมหวังในเรื่องของทางไกลต่างประเทศ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือรวมไปถึง เหมือนจะได้มีการเดินทางเนาะเร็วๆนี้นะคะ มีความสุขมาก ความมั่นใจนะคะ ความมั่นใจแล้วก็พลังงานของคุณเนี่ยมันจะ driving มากๆเลยนะคะ ในช่วงเวลานี้ Ace of Cups นะคะ จงเปิดใจ จงเปิดใจนะคะ รับกับพลังแห่งความรัก หลายคนกำลังจะมีคนดีเข้ามาในชีวิต นะคะ พลังงานนี้อาจจะแบบ การได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ หรือว่าเปิดใจรับกับองค์ความรู้ระดับสูง มีโอกาสอย่างมากนะคุณที่จะมีคนเข้ามาในชีวิตนะคะ ภายใน 6 เดือน นะคะ 3-6 เดือนจะมีคนเข้ามาในชีวิตนะคะ แต่ความสำเร็จ ที่คุณกำลังจะทำเนี้ย มันกำลังจะตอบโจทย์บางอย่างให้คุณ คุณจะรู้ว่าคุณจะไปในทิศทางไหนแนวไหนนะคะ เลิศมาก ขอไกด์จากอันนี้หน่อยนะคะ นี่คือเทวดาประจำตัวของคุณ ขอ3ใบนะคะ ภายใน3เดือนนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณคะ ภายใน3เดือนนี้คำเตือนคำแนะนำต่างๆ พวก หมายความว่าอะไร พวกมากลากไปหมายความว่า พวกมากลากไป โอเค คำเตือนแรกนะคะ 1-3 เดือนนี้ต้องระวัง ระวังไปตามกระแสที่ผิดๆ การหลงเชื่อกับกระแสที่นำไปสู่ปัญหาในเรื่องของความทุกข์ใจ งดดราม่า งดดูอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับดราม่า สื่อ เพลงเศร้า หนังเศร้า แล้ว อันนี้ example นะคะ หรือว่าอย่าไปตามกระแสที่แบบ ไม่ควร หรือเป็นไปได้ว่า มิจฉาชีพหรือคนร้ายจะแฝงตัวมาในลักษณะมิตร ต้องระวัง toxic นั่นแหละ นะคะ อย่าไปหลงเชื่อคนง่ายๆ หรือคนบางคนก็เข้ามาเพื่อที่จะชักจูง ให้เปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ ในทิศทางที่ไม่ดี ระวังไปคบคนผิด คบคนพาล หรือว่าไปตามกระแสที่ไม่ควรจะตามนะคะ กระแสที่มันเป็นภัยต่อศีลธรรมต้องงดนะคะ โดยเฉพาะการงานบางคนนะคะ ที่ การทำตาม ไปทำอะไรที่มันเป็นวิถีผิดๆนะคะ เหมือนวัฒนธรรมองค์กรที่พาเราแบบล่มสลาย หรือกลุ่มคนที่ชักจูงเรา นะคะ ความคิดของ สิ่งใดที่มันหลงผิด หรือคนพูดอะไรที่แบบชวนให้องค์กรเสียหายอย่างเงี้ย การมี คนใกล้ตัวหรือ พี่เพื่อนหรือพี่เลี้ยงที่คิดร้ายต้องระวังดีๆนะคะ ช่วงเนี้ย toxic หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ของคุณน่ะต้องระวังคนยุแยงตะแคงรั่วนะคะ นี่คือท่านเตือนมานะ ระวังคนยุแยง ระวังแบบ อันนั้น ส่วนการเงินต้อง วัตถุนิยม จะใช้เงินผิดประเภทเด็ดขาด กระแสความคิดที่เชื่อผิดๆอย่างเงี้ย ทำให้เราใช้เงินเกินตัว แรงยุอะไรต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ย ต้องงดนะคะ โอเค ต่อมา ใบที่2ค่ะ ใบที่2 อันนี้คิดเองเออเอง ระวังการคิดเองเออเองด้วยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักที่ยังไม่ชัดเจนสำหรับบางคนนะคะ หรือบางเรื่องเขายังไม่พูดแต่เราคิดไปเองการเข้าใจผิดเนี่ย คิดเองเออเอง 7 8 จะจินตนาการ ระวังการจินตนาการ นะคะ ที่แบบ อาจจะเป็นความลับเรื่องในใจที่ยังไม่เกิดขึ้น แอบชอบ แอบรัก รักข้างเดียว หรือเรื่องที่รู้คนเดียว อย่าเพิ่งคิดไปเอง นะคะ การงานช่วงนี้มีเสริมขึ้นมาว่า คุณอาจจะมีความคาดหวังแหละ ลุ้น แล้วก็หวังในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เห็นภาพที่ ยังไม่ได้ลงมือทำ ดังนั้นเป็นช่วงเวลาที่การจินตนาการมันดีแต่ต้อง take action ด้วย นะคะ อะไรที่เราแบบรู้มาฝ่ายเดียว อย่าเพิ่งคิดไปเอง อันนี้คือคำเตือนนะคะ นี่คือคำเตือน วงศาคณาญาติเหรอ เอ้ย วงวานเครือญาติ วงวานเครือญาติเหรอ วงวานเครือญาติจะเกี่ยวข้องอะไรกับคุณภายใน30วันนี้ วงวานเครือญาติ อ่ะ มรดกเกี่ยวข้อง หลายคนจะเกี่ยวข้องกับมรดก หรือความสัมพันธ์กับคนในครอบครัว หรือคนทางบ้านอะไรอย่างเงี้ย ไพ่ใบนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ การงานบางคน ทำธุรกิจครอบครัว นะคะ หรือโฮมออฟฟิศอย่างเงี้ย แต่คุณได้รับการสนับสนุนนะคะ จาก ญาติพี่น้องครอบครัวอย่างเงี้ย บางคนช่วงเนี้ย คุณจะเน้นไปทางธุรกิจ หรือว่าธุรกิจขนาดเล็กก็ได้ ถ้าการเงินช่วงนี้ให้ลงทุนกับบ้านจะดี ลงทุนกับบ้าน จะดี แก้เคล็ดไปเลย นะคะ ใช้เงินหาเงินเพื่อคนทางบ้านก็ได้ หรือว่าการช่วยเหลือ มีการช่วยเหลือจากทางบ้าน หรือคุณช่วยเหลือทางบ้าน เหมือนลงทุนกับบ้านแล้วก็ครอบครัวนะคะ เป็นการแก้เคล็ดไปในตัวนะ ถ้าความสัมพันธ์นะ ที่มองดูตอนนี้ หลายคนความสัมพันธ์ของคุณน่าจะ เกี่ยวข้องกับบ้านที่อยู่ที่อาศัยแล้วก็ความมั่นคง วางแผนการแต่งงานสามารถเกิดขึ้นได้นะคะ นี่คือคำเตือนภายใน 30 วัน ทีนี้เรามาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบตัวของคุณนะ นอกจากเทวดาประจำตัวของคุณนะ ท่านบอกอะไรคุณอีก สิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบตัว พลังงานรอบตัว มีเรื่องใดมีอะไรบ้าง ฐานบุญนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ บุญเก่าเยอะ ฐานบุญ ทำบุญก็ได้นะคะคุณ ทำบุญก็จะดี พลังบุญของคุณช่วงนี้ ช่วงนี้ถ่ายทอดวิชานะคะ การเรียนรู้ช่วงนี้จะเข้าถึงมากๆ ได้รับเต็มที่นะคะ การสอนไปเกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนนะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ดีมากๆนะคะ ได้รับเต็มๆเลย การเรียนจะโดดเด่นมากๆ ถ้าคุณเจอคลิปนี้ คุณจะเข้าถึง แบบลึกเลยทีเดียวนะคะ ธาตุเงินทองสมบูรณ์นะคะ ต้องบอกเลยว่า คุณกำลังจะแบบ ทุกอย่างมันจะเข้าสู่แบบจุดที่มันสมดุลนะคะ ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของแบบ เงินทองอะไรอย่างเงี้ยของคุณด้วย พลังงานรอบตัว พลังงานธาตุดี สิ่งที่ต้องนั่นเลยอะระวังภาพลวงตา ระวัง toxic นะคะ บูโน่ครับ อ่ะ อันนี้ขึ้นมารอคอย รอคอย ไอ้นี้น่าจะเป็นเกี่ยวข้องกับ ทำบุญ นะคะ ให้กับ <laughs> สัมภเวสี หรือคุณเคยพูดว่าคุณจะไปทำบุญ แต่คุณยังไม่ไปทำ สิ่งนั้นก็คือควรไปทำนะคะ ควรไปทำ มีคนรอ มี ดวงจิต หรือ จิตวิญญาณอะไรที่รอคอยการทำบุญจากคุณอยู่ อ่ะ ทีนี้มา สรุปกัน ไม่ใช่สรุปหรอก ขอเพิ่มเติมคำแนะนำของคุณภายใน 30 วันนี้ จากเทวดาประจำตัวของคุณนะคะ คำแนะนำภายใน 30 วันนี้ Higher Self นะคะ การเชื่อมต่อกับ Higher Self ของคุณ ช่วงนี้จะดีมาก คุณเข้าถึงมากๆเลยนะคะ อันนี้ The Devil นะคะ อันนี้ต้องแบบ เหมือน การค้นพบเงามืดนะคะ อีกด้านหนึ่งของตัวเอง ด้านมืดของคุณ ให้คุณหันกลับมานะคะ กล้าเผชิญกับเงามืดหรือว่าด้านมืดของตัวเองได้แล้วนะคะ ผ่านการเชื่อมต่อของคุณ Page of Swords คุณจะได้ keyword คุณจะได้ข้อมูลนะคะ บางอย่างที่คุณไม่เคยได้มาก่อน ถ้าคุณกล้าที่จะเผชิญนะคะ กับ dark side ของตัวเอง มันจะมี information บางอย่างที่มันดีกับคุณมากๆนะคะ แล้วก็เหมือนมีการเชื่อมต่อ คุณพยายามที่จะละเลยนะคะ ละเลยไม่สนใจ ไม่อยาก เงามืดก็คือสิ่งที่เราไม่อยากเป็น ไม่อยากเห็น หรือว่าซ่อนเอาไว้ ไม่อยากเปิดเผย หรือเรากดทับมันไว้อะ แต่ว่าถึงเวลาที่คุณจะเผชิญกับมัน แล้วก็เอาสิ่งดีๆของมันมาเป็นไกด์ให้คุณนะคะ มีการเชื่อมต่อ เงามืดของคุณพยายามสะกิดคุณ พยายามให้คุณน่ะ เผชิญกับเขานานแล้วนะคะ แต่คุณไม่สนใจ นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณ message ออกมาเลยนะคะ เงามืดของคุณพยายามที่จะเชื่อมต่อกับคุณนะคะ ผ่านคำ guideline ของเทวดาประจำตัวของคุณ มันเป็นจังหวะของคุณจริงๆ ที่คุณจะได้เจอ message นี้ แล้วคุณกำลังเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงระดับที่แบบสูงขึ้นนะคะ ดังนั้นปล่อยวางสิ่งที่มันติดขัดอยู่ในใจของคุณ แล้วก็เผชิญนะคะ ถามคำถามของตัวเองว่ามันมีสิ่งใดที่มันกั้นขวางฉันกับตัวตนที่สูงสุดของฉัน ฉันยอมรับนะคะ ทุกๆด้านนะคะ แม้แต่ด้านมืดของคุณ คุณจะต้องยอมรับมันด้วยนะคะ เพราะว่ามันก็เป็นคุณเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นด้านมืดหรือด้านสว่างนะคะ เหมือนหยินเหมือนหยาง คุณก็ต้องยอมรับทั้งสองด้านนะคะ เอาละค่ะ การ take action กับการเปลี่ยนแปลงได้มาถึงแล้วนะคะ ปล่อยวางแล้วก็เปิดใจรับกับการเปลี่ยนแปลง ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ยืนยันนะคะ พลังงานดีๆของคุณด้วยนะคะ เลิฟๆค่ะ